Entertain
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ
ใช่แล้วครับอยู่กับเราสองคนเช่นเคยพัตโตแล้วก็พี่ฝนนันทการนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
เวลาใหม่ของเราย้ำกันทุกวันหน่อยก็แล้วกันนะครับบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมาเจอเราเวลานี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
2 ทุ่ม 10 นาที 15 นาทีโดยประมาณหลังจากจบข่าวในพระราชสำนักนะครับอัปเดตข่าวบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยโอ้โห
ถูกต้องแล้วก็ทักทายแฟนๆ นะคะ ที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับทักทายพูดคุยเข้ามาแล้วกันนะตรงไหนฝนตกหรือเปล่ารถติดไหมน้ำท่วมหรือเปล่าบอกกันมาได้เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
ค่ะอ่ะตะกี้นี้ได้เห็นตัวอย่างกันไปแล้วว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างเห็นไหมแซ่บทุกข่าว
โอ้โหจริงๆรีบไปดูฮะเวลาเราไม่เยอะเดี๋ยวหมดเวลาไปดู
<laughs> ไป
เคยถูกวางตัวให้แสดงเป็นผีอุบลหรือสโรชินีในละครเรื่องพิศวาสเมื่อปี 2554 มาก่อนสำหรับนักแสดงสาวบีน้ำทิพย์แต่เพราะช่วงนั้นจังหวัดอยุธยาซึ่งเป็น location หลักในการถ่ายทำประสบอุทกภัยอย่างหนักจึงเจอโรคเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด กระทั่งถูกนำกลับมาทำเวอร์ชั่นใหม่ 2016 แต่บทดังกล่าวตกเป็นของนางเอกมากฝีมือนุ่นวรนุชซะงั้น แถมยังสร้างปรากฏการณ์เรตติ้งสูงกว่า 5 กันเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็เลยต้องไปถามสาวบีซะหน่อยว่าเสียดายบ้างไหมที่ชวดเล่นเรื่องนี้ไปค่ะ
ไม่เสียดายค่ะก็ อะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นของเราค่ะตอนนั้นมันมีเรื่องราวที่มันไม่ได้ถ่ายทำสักทีซึ่งเราก็เข้าใจตอนนั้นคือวางตัวให้เล่นด้วยซ้ำแล้วก็เหมือนเราก็ไปหา นวนิยายเป็นเล่มมาอ่านเป็นครั้งแรกที่แบบไปซื้อมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบเหมือนกัน
หลังต้องต่อสู้กับโรคร้ายทั้ง SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองมานานถึง 11 ปีพ่วงด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว 4 ปี โรคไตและโรคหัวใจอีก 2 ปี ล่าสุดอดีตนางเอกละครพื้นบ้านปลาบูทอง เอเมธิการหรือเออัชรา ก็เผยว่าตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมาก โดยได้ทำบอลลูนหัวใจรักษาอาการเส้นเลือดหัวใจตีบแล้ว และยังได้ตัดม้ามเจาะตับและตัดลำไส้ออกไปราว 1 เมตร ส่วนอาการของโรค SLE สามารถควบคุมได้แล้วละค่ะ ขณะที่ค่าไตเริ่มกลับมาอยู่ในระดับปกติ แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่ตอนนี้อยู่ในระยะที่ 2 ค่ะ
มะเร็งที่ยังห่วงอยู่คือค่ามันยังไม่ลงจาก 10.2 ตอนนี้ยังเหลือแบบ เกือบ 6 อยู่เกือบ 6 ก็ยังต้องลดอีกเยอะ ดีขึ้นเยอะมากจากหน้าบวมๆแบบไตอักเสบอะค่ะ จากเป็นผีที่แบบบวมมากอะไรเงี้ยจำหน้าตัวเองไม่ได้ตอนนี้แบบดีขึ้นแล้วตอนที่พี่โด่งดังอะค่ะเที่ยว ขยันทำงานมากค่ะรับผิดชอบงานมากแต่ก็เที่ยวเยอะมากแล้วก็บุหรี่เหล้า ตอนนั้นยาไอซ์ยาอีพี่หมดเลยนะพี่ก็เลยอยากมาสอนน้องๆในยุคใหม่ๆว่า ดูแลตัวเองซะนะดูพี่เป็นตัวอย่างดูพี่เป็นตัวอย่าง
เพราะศรีภรรยาเอ๋พรทิพย์หายหน้าหายตาจากงานละครเพื่อไปเลี้ยงลูกชายทั้งสองคนนานถึง 3 ปีกว่า ปล่อยให้สามีอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒิหาเงินเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว ซึ่งฝ่ายชายก็เผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกปากห้ามไม่ให้รับงาน แต่ส่วนใหญ่จะให้สาวเอ๋รับแต่งานที่ใช้เวลาสั้นๆ อย่างเช่นพิธีกร พร้อมทำควบคู่ไปกับการทำธุรกิจกับเพื่อนๆในวงการค่ะ
แต่เอ๋เนี่ยเขาก็ใฝ่ฝันที่เขาจะกลับมาเสมอนะฮะเพียงแต่ว่าเขารอให้ลูกโตก่อนเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้ก็มีละครติดต่อเข้ามาครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะรับก็เป็นรายการมากกว่าเพราะมันใช้เวลาน้อยกว่าก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาช่วงเด็กประมาณ3 ขวบถึง5 ขวบเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาจะอยู่กับเราที่สุดนะครับถ้าเราปลูกฝังตรงนี้ได้แน่นที่สุดหมายว่าให้มีความรักระหว่างครอบครัวมากที่สุดเนี่ยคือณที่เขาโตเนี่ยครับเขาจะไม่ไปไหนเลยคือเขาจิตใจเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยครับ
ก็จะไม่ให้สาวไทยทั้งรักทั้งหลงหนุ่มแก้มป่องคิมคิบอมได้ยังไง เพราะนอกจากจะเลือกเหินฟ้ามาฉลองวันเกิดอายุครบ 29 ปี ร่วมกับแฟนคลับชาวไทย ในงาน Make a Wish คิมคิบอม Birthday Party in Thailand 2016 แล้ว ยังเปิดเวทีให้เหล่าแฟนคลับได้พูดคุยแล้วก็เล่นเกมกันแบบใกล้ชิดสนิทสนิทแถมบางช่วงยังกระโดดจากเวที บุกไปหาแฟนๆกันถึงที่นั่งค่ะแต่ที่ทำเอาหนุ่มแก้มป่องถึงกับซาบซึ้งสุดๆ ก็คือพลังรักจากแฟนๆ ที่ร่วมทำแฟนโปรเจกต์แล้วก็ร้องเพลง Birthday พร้อมเค้กก้อนโตให้หนุ่มคิบอม เรียกว่าสนุกสนานฟินทั้งแฟนคลับแล้วก็ศิลปินเลยแหละค่ะ
โอ้ยใกล้ชิดกันขนาดนี้ฟินสุดๆไปเลยค่ะอ่ะคราวนี้ค่ะ มาเกาะกระแสเกมฮอตเกมฮิตกันบ้างดีกว่าโปเกมอนโกค่ะเดี๋ยว
ครับเนี่ยฮะ
เนี่ยคนข้างๆกำลังจับโปเกมอนอยู่อะคุณผู้ชม
ครับ อ๋อไม่มันมีเป็นสตูดิโอพอดีเลยอะ
ฮะ จะบอกว่าในสตูของเรามีโปเกมอนให้จับด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้
ฮะ แต่ไม่ต้องมากันนะฮะ
<laughs> คุณผู้ชมมานั่งรอเต็มสตูดิโอเลย
คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยนะครับโปเกมอนโกมันต้องเอามือถือหรือ iPad เนี่ยไปส่องไงแล้วเวลาส่องเนี่ยบางทีเราก็เดินไปหรือขับรถไปมันอันตรายไม่ได้มองทาง
อ่าฮะอุ้ยนี่ ต้องถามคนนี้เลยเขาเล่น2
ครับผม
account ค่ะคุณผู้ชม
ใครจะเล่น 2ฮะเล่น 3แล้วตอนนี้
ฮะ โอ้ทำไมต้องจริงจังขนาดนั้นด้วย
<laughs> แล้วประเด็นคือปัญหามันก็เยอะครับหลายๆประเทศนะครับก็มีทั้งอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังบ้านเราเองก็เช่นกันครับวันนี้มีมาตรการออกมาควบคุมเพื่อป้องกันอันตรายแล้วก็เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วด้วยครับ
ใช่ อ่าฮะ ค่ะ
อย่างที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ออกประกาศเตือนว่าห้ามเล่นขณะขับรถหรือว่าเดินถนน เพราะตั้งแต่เจ้าเกมนี้ออกมาป่วนเมือง นอกจากจะทำให้รถติดกว่าเดิมแล้ว ยังเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นด้วย บางคนก็ถูกฉกชิงวิ่งราวทรัพย์สิน หรือว่าถูกล่อลวงไปในที่เปลี่ยวโดยไม่รู้ตัว เพราะเอาแต่ก้มหน้าก้มตาหาตัวโปเกมอนในโลกสมมุติ ไม่ทันได้ระแวดระวังตัวเองในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะล่าสุดบ้านเราก็เริ่มได้รับผลกระทบจากเกมดังกล่าวแล้วเช่นกันนะคะ เพราะมีผู้ขับขี่หลายราย ขับรถไปจับโปเกมอนไปด้วย ก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากขึ้น สุดท้ายภาครัฐจึงต้องบังคับให้ใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ห้ามเล่นโปเกมอน และห้ามใช้โทรศัพท์มือถือระหว่างขับรถ ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท ตามความผิดพรบจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 มีผลบังคับใช้หมาดๆเมื่อวานนี้ 22 สิงหาคมค่ะ
ก็ดีนะฮะเพราะว่ามันก็รณรงค์ในการขับขี่ด้วยแล้วก็ทำให้ปลอดภัยด้วย คนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วเขาคุณอาจจะขับรถไปชนลูกเขาเมียเขาหรือสามีเขาจนเขาเสียชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดีแล้วที่มีกฎหมายข้อนี้ออกมาก็ไม่ได้ถึงกับติดมากแต่ก็เล่นด้วยก็เล่นนะฮะจะเล่นเฉพาะตอนที่เวลาเรานั่งรถไปทำงานแล้วเราไม่ได้ทำอะไรก็จะหยิบโทรศัพท์มาแต่เราไม่ได้ขับเองมีคนขับให้ก็จะนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ผมไปเที่ยวที่ยุโรปแล้วนะครับ ตอนนั้นเมืองไทยยังไม่เข้าอะไรเงี้ยก็เลยเลเวลอาจจะแซงเพื่อนๆไปก่อน
ค่ะแล้วอย่างเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จับครับไม่จับคือผมกลัวมากนะครับ คือ รู้สึกว่า เคยทำแล้วรู้สึกว่ามันเสี่ยงตายมากเลย มันแบบหรือว่าไปทำคนอื่นเขาบาดเจ็บอะไรเงี้ยคือมันน่ากลัว ไม่ต้องโปเกมอนหรอกคืออย่าจับเลยดีกว่าโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
ด้านหนิงปณิตาถึงตัวเองจะไม่ได้เล่นเพราะโทรศัพท์ไม่อำนวย แต่ก็ได้รับผลกระทบจากการที่คนใกล้ตัวติดหนึบกับเกมนี้พอสมควรค่ะ
ล่าสุดไปสยามกับเมย์กับเป้ย เชื่อไหมต้องไปยืนรอเมย์พิชญ์นาฏจับโปเกมอนอยู่ที่สยามอะ มันเป็นเอามากเหมือนกันเนอะคนที่ทำงานกันอย่างที่กองวันๆก็เดินจับโปเกมอนเหมือนกันแล้วมันก็เป็นอันไม่ทำงานกันอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดก็เหมือนที่ได้ยินข่าวที่ขับรถชนอะไรเงี้ยเล่นพอเล่นโปเกมอนอย่างเงี้ยมันก็ต้อง คือทุกอย่างมันทำได้แต่มันต้องมี limit แล้วก็ขอบเขตอยู่ในสิ่งที่ควรที่จะทำอะค่ะ
ส่วนหนุ่มตั้มวราวุธคนนี้สารภาพเลยว่าติดมากถึงมากที่สุด เพราะเป็นแฟนโปเกมอนตั้งแต่เวอร์ชั่นการ์ตูนที่ออกฉายทางทีวีแล้วล่ะค่ะ
โมเดิร์นไนน์การ์ตูนใช่ไหมเออเราก็ต้องดู พอวันหนึ่งมันเป็นจริงขึ้นมาเล่นได้ในชีวิตจริง คือเดินไปจับได้จริง ๆ แล้วมาสู้กันอะไรเงี้ย มันเลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีจริงแล้วอะเสร็จงานประมาณ3 ทุ่ม 4-5 ทุ่มตะเวนแล้ว ไม่หลับไม่นอนนอนประมาณตี 1อยู่ในกองถ่ายใช่ และคนในกองถ่ายก็เล่น กั้งวรกรหนักมากหนักมาก
หนักมาก
ไม่เสียงานเสียการครับ ถ้าช่วงมีงานมีการก็ไม่ได้ไปเดิน
ผิดกับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ที่ส่ายหัวไม่อินกับเกมนี้เอาซะเลย เพราะว่าตอนเด็กๆ เคยติดเกมอย่างหนักถึงขั้นเสียการเรียนมาแล้วนั่นเองค่ะ
มันก็บันเทิงดีอะแต่ผมกลัวผมจะติด แค่นั้นเองเอออย่าแบบผมเป็นคนติดง่ายอะเพราะสมัยเด็กๆชอบเล่นเกม แล้วก็ติดเลย การเรียนเสียเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเล่นแล้วเดี๋ยวมันติดอะแล้วเรามีอะไรต้องทำอีกเยอะ
อีกมาตรการหนึ่งที่น่าจะทำให้เล่นเกมได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะคะ ก็คือการจัดโซนนิ่งหรือว่าจำกัดพื้นที่ในการเล่น แต่จะสรุปยังไงต้องรอดูกันอีกทีค่ะ
และระหว่างอ่านข่าวไปพัดโตะก็ยังคงจับโปเกมอนอยู่
เราต้องเล่นให้รู้เวลาครับผม
อ๋อ ใช่ไหม
แต่ผมชอบคุณสนพูดมากนะบอกว่าอย่าว่าแต่จับโปเกมอนเลยจับมือถือก็ไม่ควร
ค่ะ ถูกต้อง
เวลาคุณขับรถหรือคุณเดินเหินอยู่อย่างเงี้ยนะอันตรายมากหรือแม้กระทั่งเวลาทำรายการก็ไม่ควรเล่น
ใช่แล้วค่ะอันตราย ถูกต้อง
ใช่
iPad มีไว้ฮอตออนไลน์เท่านั้นนะคะพัตโตะ
ถูกต้องครับผม
ชาวหาดใหญ่จ๋าเรามีนัดกันแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมนี้จะได้เจอกับพัตโตะ
ใช่แล้วครับ
กี้และใบเตยนะคะ
ไป
แล้วก็รวมถึงศิลปินอีกมากมายทีเดียวนะคะไปสนุกกัน
ครับ ที่สำคัญพวกผมนี่ไปตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะ
ใช
ไป่ถ่ายทำรายการเพิ่มเติมกันด้วยใครที่อยู่แถวนั้นอยู่แล้วนะ ไว้ไปเจอกันนะครับผม
จ้า เจอแล้วก็ทักทายกันได้นะคะฝากขนม
แต่ตอนนี้
มาให้พี่ฝนด้วยก็ดี
อ๋อได้
<laughs>
คือหมายถึงว่าให้นี่ซื้อมาให้ใช่ไหม
ถูกต้อง
โถ่เอ้ย
อ่ะมาถึงเรื่องสำคัญที่หนุ่มๆไม่ควรพลาด
ครับ ฮอตออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาไปดูเหล่าสาวๆเขา
อืม
ไปเที่ยวทะเลกันซึ่งแน่นอนสาวๆไปเที่ยวทะเลโอ้โห
ค่ะ
ก็ต้องเซ็กซี่แบบนี้สิครับผม อันนี้แค่ตัวอย่างนะฮะ ลองดูภาพเต็มๆ หลายๆ ภาพกันหน่อยดีกว่านะครับว่าพวกเธอมาในสไตล์เซ็กซี่แบบไหนบ้างนะครับ
อ่า
นี่คือเหล่าผองเพื่อนแก๊งของเธอนะฮะ ทั้งเบลล่ารานีนะครับผม
ค่ะ อืม
มีโมมนชนกนะครับมีน้องบัววันสิรินะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีสเตฟานีก็ไปนะครับ ไป hang out กันที่หัวหินนะครับริมทะเลหัวหิน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็มาในสไตล์แฟชั่นที่
ใสๆวัยรุ่น
เซ็กซี่ใสๆแบ๊วๆซึ่งดูแล้วมันเจริญตาเจริญหูมากเลยจริงๆนะฮะ
ดูสิ
ตัดกับทรายขาวๆด้านหลังนะ
อ่า
พี่ผู้ชายคนนี้ฮะเอาหลบไปนิดนึงก็ได้ครับผม คือแหมกำลังอินเลยเมื่อกี้นะครับผมคือสวยมากเห็นหลายๆคนไปเห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าน่ารักจังเลยอยากไปอยู่ตรงนั้นด้วย
<laughs> น่ารัก ถูกต้องค่ะ
นะครับผมนี่แหละอยากไปอยู่ตรงนั้น
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> นะหลากหลายแฟชั่นสวยๆนะครับผมตอนนี้ตามไปไม่ทันแล้วนะฮะ
ค่ะกลับมากันแล้วอืม
<laughs> นะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นผม
ค่ะ
รุ่นแบบว่าน้องๆรุ่นเดียวกันไม่เกินกันนะฮะวัยใสถูกต้อง
วัยใสว่างั้นอืม
แต่ว่ากลุ่มต่อไปเนี่ยก็มาเป็นแก๊งเหมือนกัน
ค่ะ แก๊งเหมือนกันแก๊งสาวๆเหมือนกัน
นะฮะผมบอกเลยว่าเป็น รุ่น6 90 ก็ว่าได้
60ไม่ใช่ละ90 90 พอ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนนะฮะแล้วถามพี่ฝนว่ารู้จักหมดหรือเปล่านะอ่ะคลิปมาเลยครับ
มอบความรักให้เธอผู้เดียวไปจนตายจะไม่มี คนไหนมาเปลี่ยนเธอ
พี่ฝนร้องอ๋อเลยฮะดีมากดีมากจริงๆนะฮะคือติดแฮชแท็กว่านี่เป็นเด็กยุค
โอ้ นี่
90 เลย
แน่นอน
ร้องอ๋อทุกคน
ดิฉันรู้จักนี่เนี่ยคุณจอยทีสเกิร์ตคุณอัศมานี่คุณยุ้ยปัทมวันนี่
ครับ ครับผม ครับผม
งานเขาเป็นงานวันเกิดใช่ไหมคะ
เกตนรากรก็มา
โอ้เพียบเลยเกตนารากรนะคะซึ่งหายหน้าหายตาไปนานแล้วก็มางานนี้ด้วยพี่ธัญญา
ฮะ พี่ธัญญาก็มา ครับพี่ฝนเป๊ะมากเลยนะฮะ
นะคะ อ่ะแน่นอน
นี่พี่ฝนไม่ได้ดูสคริปต์เลยใช่ไหมฮะ
อ่ะแน่นอนดิฉันก็เป็นเด็ก90
<laughs> คือผมยอมรับเลยว่าผมเนี่ยอ่านไปแล้วกลัวจะไม่เข้าปากยังไงไม่รู้
ไม่เข้าปากไง
ไม่ค่อยทันนะทันแค่ทีสเกิร์ตบางเพลงนะฮะคือพวกเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมาดินเนอร์กันในธีมเชิ้ตขาวนะครับแล้วก็มีผู้จัดการตัวแม่อย่างคุณเอสุปชัยมาด้วยนะฮะเรียกว่ารวมตัวแม่ตัวฮอตในยุคนั้นจริงๆถูกไหมฮะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ไง ใช่ฮอตมากนะเมื่อตะกี้นี้ค่ะเกตนารากรผมสั้นแล้วก็ถ่ายคู่กับคุณจอยศิริลักษณ์เมื่อสักครู่นี้นี่ก็จะเป็นคลิ
ครับผม อ๋อนะ
ปนี้ก็มีคุณมานะคะมีคุณจอยแล้วก็มีคุณยุ้ยนะคะ
ครับผมข้างหลังนั้นเป็นแดนเซอร์หรือเปล่าฮะเต้นอยู่ด้านหลัง
ค่ะเออ
คือหลายคนเนี่ยก็คอมเมนต์ให้ใครพี่ฝนเลยนะบอกว่าคิดถึงมากเลยบางท่านเนี่ยบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยก็มีนะคือบอกว่าคิดถึงละคร
ค่ะ ใช่ นี่ไง อ่า
ที่ได้ดูตอนแต่ละคนเคยแสดงไว้แล้วก็คิดถึงเพลงของพี่ๆทีสเกิร์ตด้วย
ใช่ ทีสเกิร์ตไม่เท่าไรหรอกไม่เท่าไรหรอกงานนี่ <laughs>
นะ นั่นไง แล้วก็รู้จักไงจริงๆแล้ว
เต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วแหม
แล้วที่อยากให้รวมตัวกันครับอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
คือเป็นแก๊งสาวๆที่จริงๆแล้วน่ารักมากเลยนะฮะจริงๆเนี่ยที่เขาไปรวมตัวก็คือเพราะว่าเป็น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
คุณยุ้ยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะฉลองวันเกิดขึ้นหลักสี่
หลักสี่
เรียกว่านำเพื่อนๆมาเลย
ใกล้ๆแจ้งวัฒนะอะนะ
อะไรอย่างนี้ ครับผมอายุละกัน
เออ <laughs> อ๋อเหรอ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยไปรวมตัวกันนะครับ
ค่ะ อ่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ
อืมนะ
คราวนี้มาถึงงานใหญ่ของเรากันบ้างดีกว่า
ครับผม
พี่ๆเหล่านั้นไม่ได้ไป แต่เราไปแน่นอนพร้อมกับศิลปินเพียบเลยนะคะ
อ่ะ อ๋อใช่ฮะ
กับงาน Nine Entertain Birthday Festival นะคะ ปีนี้เจอกันวันเสาร์ที่ 10 กันยายนนะคะ
ฟรีคอนเสิร์ตสุดอลังการแห่งปีกำลังจะเกิดขึ้น ศิลปินต่างค่ายรวมใจเป็นหนึ่ง Birthday สื่อบันเทิงขวัญใจคนไทยที่หนึ่งในใจทุกช่องทาง 14 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ 14 ปี Nine Entertain พบกับบี้ลาบานูน เคลียร์ซีซั่น5 ก้าวจิรายุ และสลีปรันเวย์นนท์สงกรานต์เดอะวอยซ์พีทพีระ พัชชาสานิ เบนซ์มาริว ซิกซี่ไมล์ฟาร์มปณิธาน หนุ่มสมศักดิ์ เบส โอมนวพล และทัพนักแสดงกว่าร้อยชีวิตที่กอดคอมาสร้างความสนุก เสาร์ที่ 10 กันยายนนี้เที่ยงวันเป็นต้นไป at พาร์คพารากอน
ไปกันเถอะนะครับผม 10 กันยายนนี้แล้วนะครับทัพศิลปินเยอะมาก
ค่ะ
นักแสดงเซเลบริตี้เยอะมากนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นไปเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับผม
จริงๆ
10 กันยายนนะ
แล้วไปเจอกับ เราสองคนด้วยนะคะค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับผม
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ 11:30 นะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรจากจอมเรดคาร์เพตด้วยนะคะ คืนนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ